สวัสดีค่ะ เจอมาสีอีกแล้วนะ มาสีมาแล้ว วันนี้มาจะมาทำ ง่ายๆ
อาหารจานเดียว
อาหารจานเดียวง่ายๆ ใครก็กินได้
ใครก็ทำได้ด้วยค่ะ
ใครก็ทำได้ง่ายๆ ใครก็ทำได้นะคะ มาดูเครื่องปรุงนะคะทำอะไร ผัดซีอิ๊วหมู ผัดซีอิ๊วหมูค่ะ
ใครมีไก่ทะเลอะไรก็ได้หมด
มีไก่มีทะเลก็ได้หมดนะ แต่อันนี้มาจะทำหมูนะ ดูเครื่องปรุงนะคะ มีเส้นใหญ่ เส้นนี้มาคลุกซีอิ๊วดำไว้แล้วนะ คลุกให้มันเข้ากัน แล้วก็ กระเทียม ไข่ หมู
หมูหมัก
หมูหมัก
มาหมักยังไงอะ
มาหมักมีน้ำตาล มีน้ำมันหน่อยนึง แล้วก็
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงชูรสนิดนึง น้ำตาลทรายแค่นั้นแหละ ซีอิ๊วขาว
ผัก
แล้วก็ผักคะน้านะคะ
มาใช้ไข่เป็นลูกใหญ่ๆไข่อะไร
ไข่ อันนี้มาเอาไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดมันจะแดงกว่าไข่ไก่ ไข่ไก่ไม่ค่อยแดงมาเลยเอาอันนี้ สีมันจะได้สวยหน่อยเนาะ
ไปดูวิธีผัด
ดูวิธีทำนะคะ ทำง่ายๆ ทำไม่ยากนะคะ อาหารจานเดียว
กินได้ทั้งบ้านค่ะ
กินได้ทั้งบ้าน กินตอนไหนก็ได้ด้วย
ผัดแป๊บเดียว
เป็นอาหารที่ง่ายมาก
ถ้าใครชอบทะเลก็ใส่ทะเลได้ค่ะหรือใส่รวมเลยก็ได้ หมูไก่ทะเลหมึกกุ้งได้หมดค่ะ
น้ำมัน
น้ำมันหมูค่ะที่บ้านใช้น้ำมันหมู
น้ำหมูนะคะ มันจะหอมดี
หอมค่ะทำกับข้าวอร่อยน้ำมันหมูค่ะ
เตรียมนะคะ อาม่าชอบใส่กระเทียมเยอะๆ มันหอม ผัดกระเทียมให้เหลืองนิดหน่อย ให้มันหอมนะคะ ผัดใครก็ผัดได้นะคะ แต่ว่าใครจะผัดให้มันอร่อยมันก็ผัด ยากนะ จะให้รสมันกลมกล่อม แต่มันก็ไม่ยากนะ ก็ทำง่ายๆ
เดี๋ยวเราผัดให้มันแห้งค่ะ
เนี่ย แค่นี้
ผัดให้มันแห้งให้เส้นมันแห้งมันจะอร่อย
ถ้าจะให้อร่อยดีถ้าเป็นมาผัดกินเองนะมาจะใส่ปรุงเลยปรุงเครื่องเลย ใส่น้ำตาลน้ำส้มพริกใส่ไปเลย อร่อยค่ะ ไม่ต้องไปเติมอีกเติมใส่ผัดตอนในกระทะเนี่ยมันจะอร่อยกว่าแบบเติมทีหลัง หมูซอยนะคะหมูหั่นชิ้น
อาม่าผัดหมูหรือผัดเส้น <laughs> หมูยังมากเลย
ผัดหมู ใส่มันสะใจไปเลย
หมูอย่างมากเลย
หมู2 ขีด เราไม่ต้องหวงเครื่องนะคะใส่ไปเลยยังไงจะอร่อย แต่บางคนถ้าไม่ชอบเนื้อสัตว์เนื้ออะไรทั้งหมดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่แต่กระเทียมแล้วก็ผัด
ไข่
เส้นไข่อย่างเดียว ถ้าหมูเราหมักแล้วมันก็จะนิ่มนะคะผัดง่าย ผัดหมูให้เขายุบนิดนึง มันไม่สุก ก้านมันจะสุกยากนะคะใส่ไปก่อน ผักมันเป็นสีนี้แล้ว เราก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ลูกเบลอเลยไข่ บางคนก็จะทอดไข่ก่อนนะคะทอดไข่เสร็จแล้วก็เอามาใส่ทีหลัง อันนี้แต่มาจะทำแบบนี้เลย เราก็ไม่ต้องตีให้ไข่มัน แตกละเอียดมากนะคะทำมันจะไม่สวยนะ ตีไข่ให้มันเป็นชิ้นๆเลย พักไข่ไว้ก่อนนะคะ ใส่เส้นลงไปค่ะ ผัดง่ายๆแต่อร่อยแน่นอนนะคะ เราปรุงเครื่องลงไปเลยค่ะ
ใส่ผัก
ผัดเส้นนั้นได้นะคะ ผัดเส้นให้มันเข้า ยืดให้มันนิ่ม ถ้าเส้นใหญ่มันมาจากตลาดมันแข็งนะคะเราเติมน้ำไปนิดนึง เขาจะได้นิ่มลงนะคะ ใส่ผักไปเลย ใครชอบผักมากก็ใส่มากนะคะไม่ชอบมากก็ใส่นิดเดียว เราปรุงลงไปเลยนะคะ ตาลทราย2 ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงนิดนึง ครึ่งช้อนกาแฟ
ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลาน้อยหนึ่ง พริกไทยนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ
คนมันไม่ทำไม
เราตักตรงนี้เลย ถ้ามาผัดกินเองมาจะเติมน้ำส้มเติมพริกลงไปเลย อันนี้มาไม่เติมนะคะให้เติมทีหลัง ให้ลูกๆและหลานดูก่อนนะถ้าใครอยากเผ็ดอยากเปรี้ยวอะไรก็เติมเอานะคะน้ำตาลเติมลงไป ถ้าจะชอบ ผัดกินเองก็เติมลงไปเลยมันจะได้เข้ากัน นิ่มดี มาชิมนิดนึงเนาะพอดีไหม ร้อนร้อนร้อน พอดีค่ะ ถ้าเราชอบน้ำส้มชอบพริกก็เติมทีหลังเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ ง่ายนิดเดียว นี่นะ ผัดซีอิ๊วใส่หมู
เส้นหมี่ก็ได้ค่ะเอาเส้นหมี่ผัดก็ได้นะเส้นเล็กผัดได้หมด
ได้หมดค่ะเส้นหมี่เส้นเล็ก
เส้น ผัดได้หมดเลยค่ะ
ผัดซีอิ๊วผัดได้หมด ผัดสูตรเดียวกันนี่แหละนะ รสชาติก็ชิมเอานะคะถ้าชอบรสไหน ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มลงไปถ้าชอบ
หวานก็เติม
หวานก็เติมน้ำตาลลงไปชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปด้วย
มันปรุงได้ค่ะ
ปรุงได้อันนี้มาไม่ปรุงอันนี้ปรุงไว้กลางๆแต่รสชาติมันพอดีแล้วแต่ถ้าเราใส่น้ำส้มใส่พริกแห้งพริกป่นลงไปอีกมันจะอร่อยเพิ่มขึ้นอีกนะคะรสชาติ
ผัดกลางๆผัดรสกลางๆ
เสร็จแล้วนะคะมาทำง่ายๆให้ดูนะใครอยาก ทำกินเป็นก็ไป ทำตามมาม่าดูนะอร่อยนะคะ เดี๋ยววันหลังถ้ามี เมนูอะไรที่ใหม่ๆนะ
ง่ายๆ
ง่ายๆจะเป็นผัดไทยหรือผัด ราดหน้าหรือจะผัดอะไรก็ได้บอกมาเลยนะมาจะพาทำ อันไหนที่มาทำเป็นก็จะพาทำแต่พวกนี้มาเคยทำขายมาแล้วนะ ไม่ต้องห่วงอร่อยค่ะอร่อยจริง ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมติดตามมานะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะคะลูกหลานก็ขอให้ลูกหลานที่ติดตามมาให้มี ความสุขความเจริญขอให้มีแต่โชคดี อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อย่าลืมนะคะดูอาม่าติดตามมาด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ